เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมมาที่ ป่าในเมือง สวนรุกขชาติรักษาวาริน ระนองนะครับ ผมจะให้ท่านชม สวนรุกขชาตินี่รถบัสก็มาเที่ยวกัน เห็นไหมครับ เราไปชม ป่าเขาลำเนาไพรดีกว่า นี่เดี๋ยวท่านดูนะครับโอ้โหนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยนี่ วันนี้นะครับ นี่ขนาดวันธรรมดานะครับไม่ใช่วัน อาทิตย์วันเสาร์อะไร นี่เดี๋ยวผมจะพาท่านขึ้นไปศึกษา เส้นทาง ศึกษาธรรมชาติ เราขึ้นบันไดแล้วนะครับ นี่ เราดูเราดูเราเราเพลินกับธรรมชาติ ธรรมชาติ ให้เรา ให้คุณแก่เรามากเลยนะครับ นี่คือต้นรวงผึ้ง นี่รวงผึ้ง แต่ไม่มีผึ้งนะครับ มาท่านี้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ Nature Trail อ๋อเป็นเทรลนะครับ เดี๋ยวเรา ชมอะไร สวยๆในนี้นะครับ ที่นี่ระนอง จังหวัดระนอง อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ผมได้ยินเสียงน้ำ ไพเราะเพราะพริ้ง นี่คือต้นไม้เนี่ยโอ้โหใบเฟิร์นอะไรเต็มไปหมด ก็แสดงถึงความชุ่มชื้นของมัน นี่ท่านดู เห็นไหมครับมี นี่แสดงว่าเป็นความชุ่มชื้นนี่ก็มีคนมานั่งเล่นกัน โต๊ะสำหรับ นั่งเล่น ไปเลยเดี๋ยวเราไปดู เสียงน้ำไหลไพเราะเพราะพริ้ง นู่นเดี๋ยวให้ท่านดู นี่ผมบุกป่าฝ่าดงเข้ามาแล้วนะครับ โอ้น้ำ ไหล เห็นไหมครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่าน เราเข้าป่าเข้ารก เราก็ต้องไหว้เจ้าที่หน่อยครับเจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา น่าอยู่นะครับ ที่นี่คือรักษาวาริน สวนรุกขชาตินะครับ นี่ท่านดู มีต้นไม้อยู่บนหินด้วยครับเห็นไหมสวยจริงๆเลย และนี่เขาเขียนว่าอะไรเดี๋ยวผมจะ อ่านให้ท่านฟังนะครับ ห้ามดื่มสุราดีแล้วครับ แต่อย่าไปดื่มสุรา เพราะจะทำให้เสียสุขภาพ นี่ท่านดู น้ำก็น้อยไปนิดนึง เนี่ยเส้นทางศึกษาธรรมชาติ โอ้น้ำไหลแรงมาก ดูสิครับ น่าท่องเที่ยวนะครับคนที่รักสงบ เข้ามาเที่ยวก็ดี มีเส้นศึกษาธรรมชาติ เห็นไหมครับ ทางนั้นก็มีทางไป แต่เราไปทางนี้ดีกว่า เผื่อเจอคน เยอะๆก็จะเกิดความสนุกสนานนะครับ นี่เรากำลังจะเข้าป่าแล้วนะครับ ไอ้นี่ต้นอะไรวะ ขึ้น โอ้ดูต้นไม้ต้นนั้นใหญ่จริงๆเลยท่านดู โอ้โห สุดหูลูกตาเลยครับ แต่นี่ก็เป็นเนิน ต้องระวัง เวลาขึ้นลงก็ต้องระวัง เห็นไหมเป็นเป็นเนินเหมือน ไปภูกระดึงเลย แต่นี่หน้าฝนนะครับตอนนี้ นี่ เราไปครับไปกับนักท่องเที่ยว แต่ต้องใช้ความระมัดระวัง ไปนะครับตามผมไปเลย สวนรุกขชาติรักษาวาริน ระนอง เราต้องถ่ายหายใจลึกๆ เพลินๆนะครับเราไปเพลินๆกัน เดี๋ยวไปถ่ายพญานาคต่อนะครับ นี่ครับต้นไม้ใหญ่ๆขวางทางเราอยู่ นี่เราฝ่าฟันเข้าไปในป่าเขาลำเนาไพร โอ้โหป่าเขานี่ ชอบจริงๆเราต้อง รักป่ารักเขา เพราะ ธรรมชาติ สุดยอด เราต้องเที่ยวป่าเที่ยวเขา อย่าเอาสิ่งโสโครกมาทิ้งไว้ เราต้อง เคารพธรรมชาติ ธรรมชาติให้คุณประโยชน์แก่เราอย่างมหาศาลเลยทีเดียว เข้าใจนะครับ เพื่อนๆทุกท่าน หากเราเที่ยวป่าเที่ยวเขาก็อย่าไป ทำลายหรือทิ้งขยะ เราจะต้องดูแล ดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติ ก็จะดูแลเรา เราก็จะ มีชีวิต ที่มีความสุข อย่าเที่ยวทำลาย เราต้อง มีการให้กันบ้างไม่ใช่ว่า จะเอาประโยชน์จากธรรมชาติเท่านั้น อย่างเช่นต้นไม้ใหญ่ๆนี้ ก็อย่าไปตัดอย่าไปโค่นอย่าไปทำลาย กว่าจะออกมาได้ นี่ท่านดูกล้วยป่าเห็นไหมกล้วยป่า กล้วยป่าเยอะจริงเลยครับท่าน นี่เรากำลังเดินออกอีกทางหนึ่งแล้ว เห็นไหมครับนี่คือความเพลิดเพลินจริงๆเลย ความเพลิดเพลินเจริญใจ กล้วยเยอะจริงๆเลยกล้วย ท่านเห็นกล้วยไหมครับ อันนี้เป็นกล้วยกล้วยป่านะครับ ไม่ใช่กล้วยตานี ปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา อันนี้ไม่ใช่นะครับ หินก้อนเบ้อเร่อเลยครับท่านดู ถ้าผมเจอกล้วยตานีผมก็จะไป หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา หิ้วจนเมื่อยแล้วครับ แต่อันนี้เป็นกล้วย ป่าใบมันจะผอมๆไม่เหมือนกล้วยบ้านนี่ <coughs> กล้วยนี่มีประโยชน์มากเลยนะครับ ทำอาหารกินได้ทุกชนิด นี่ก็เพาะเพาะกล้วยไม้เพาะต้นไม้อยู่นะครับนี่ครับ ไม่รู้ต้นอะไร โอ้โหเยอะจริงๆ อือหือ สุดยอด เอาไปปลูกดีไหมเนี่ย สุดยอดสุดยอดอย่างนี้ต้อง พยายามเพาะพันธุ์ เอาละครับผมเจอข้างนอกแล้ว เข้าเส้นหนึ่งออกเส้นหนึ่งดีจังเลย วันนี้เที่ยวป่านะเที่ยวป่านะครับ กล้วยเยอะนะครับกล้วย ตรงนี้ก็มีแดดนิดนึงแต่ที่นี่ไม่ร้อนนะครับ ที่ระนองนี่แลจะเย็นทีเดียว เขาบอกระนองตอนแรกเขาเรียกว่าแร่นอง แร่เยอะ ดีบุกเดี๋ยวนี้ไม่มีละ นะครับตอนนี้ถึงถนนใหญ่แล้ว เจออะไร
ตรงเนี้ยที่เขาใช้หนังสติ๊กยิงแล้วเข้าไปในป่าเนี่ยแล้วมันก็ขึ้น
ปลูกบ้านแล้วขึ้นไหมไม่รู้
เขาใช้หนังสติ๊กยิงอ่ะ
ปลูกขึ้นไหมไม่รู้
พวกบ้านๆแล้วใช้หนังสติ๊กยิงเข้าป่า
เดี๋ยวไปดูซิ เมื่อกี้เห็นหัวพญานาค นี่ถนนใหญ่แล้วเอ๊ะทางเก่า น่าจะคนละเส้นกันละ นี่อุ๊ย เอาละครับ คลิปสั้นๆนะครับ สวนรุกขชาติรักษาวารินครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนี่คือ องค์พระที่อยู่สวนรุกขชาติ รักษาวารินนะครับนี่คือมหาพระมหากัจจายนะรักษาวารินวราฤทธิ์ ที่นี่ จังหวัดระนองนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างข้างบนดีกว่าครับ ไปเลย เห็นไหมมีสังกัจจายอยู่ข้างบน แป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วไปเลย เอาละครับเพื่อนๆครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่าน แก่ทุกคนนะครับ เห็นไหมครับพระสังกัจจายยิ้มใหญ่เลย อ๋อมีระฆังตีด้วยฮ่าฮ่า อย่าไปตีระฆังดีกว่า ตีระฆังกัน ต้องหายใจลึกๆหายใจลึกๆ โอ้มีกระท้อนหล่นด้วยเว้ย โอ้โห มากระจายนี่ยิ้มใหญ่เลยครับ เอาละครับเพื่อน สุรกชาติ รักษวารินนะครับ จบเพียงนี้นะครับ